ความหลงในสงสารตอนที่สิบห้า
ගතෝ බල විරිය සමංගී තං සුග තං සරණත්ත මුපේමි.
รถไฟเสียเวลาที่สถานีต้นทางไปยี่สิบนาทีจึงมาถึงสถานีขยาเมื่อเวลา ห้านาฬิกายี่สิบนาที พระเจริญสำรวจตรวจตราคณะผู้แสวงบุญ เพื่อให้แน่ใจว่าลงมากันครบทุกคน ทั้งนี้เพราะท่านไม่ต้องการให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนเมื่อเดือนที่แล้ว ที่หลวงตารูปหนึ่งลงไม่ทันเพราะไปเข้าห้องน้ำอยู่ เมื่อขบวนรถไฟเคลื่อนออกจากสถานีจึงไม่กล้าลง ท่านต้องวิ่งขึ้นรถไฟตามไป ทิ้งคณะผู้แสวงบุญไว้ ให้เป็นหน้าที่ของผู้นำทัวร์จัดการพาไปวัดไทยพุทธคยา เนื่องจากคันที่ท่านวิ่งขึ้นเป็นคนละคันกับที่หลวงตาลง ไม่ทัน และไม่สามารถเดินทะลุถึงกันได้ จึงต้องนั่งไปจนถึงสถานีปลายทางซึ่งเป็นเวลาเที่ยงเศษ ทว่าท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนเท่าใด เพราะสามารถซื้อโรตีและ ชามาฉันประทังความหิวได้ ลงจากรถแล้วท่านจึงเดินหาหลวงตา หากก็หาไม่พบ จึงสอบถามพนักงานรถไฟ และเกิดการค้นหากันขึ้น ในที่สุดก็พบหลวงตานั่งหลับจับไข้อยู่ในรถเพียงรูปเดียว โดยว่าผู้โดยสารคนอื่นๆลงกันหมดแล้ว ที่หลวงตาถึงกับอาพาธเพราะทั้งหนาวทั้งหิว ไม่ได้ฉันอาหารถึงสองมื้อ ซึ่งถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็เท่ากับอดอาหารติดกันถึงสามมื้อ ท่านจึงหมดเรี่ยวแรงนั่งหลับอยู่แต่ผู้เดียว กว่าจะหอบหิ้วหลวงตากลับ มาวัดไทยพุทธคยาได้ พระมัคคุเทศก์ก็แทบจะอาพาธตามไปด้วยอีกรูปหนึ่ง เหตุการณ์ในครั้งนั้น ท่านจะต้องจดจำไปอีกนาน อากาศยามใกล้รุ่งช่างหนาวเหน็บ เพราะเป็นฤดูหนาว ญาติโยมที่มามีชุดกันหนาวกันทุกคน แต่พระภิกษุไม่มีชุดอย่างนั้น เนื่องจากพระวินัยให้ภิกษุมีผ้าเพียงสามผืน ที่เรียกว่า ไตรจีวร ดังนั้น ไม่ว่าอากาศจะหนาวหรือร้อนสักเพียงใด ภิกษุก็ต้องอยู่ด้วยผ้าสามผืนนี้ จะมากหรือน้อยกว่านี้ไม่ได้ สมภารวัดป่ามะม่วงบรรเทาความหนาวเหน็บด้วยการเจริญเตโชกสิณ โดยกำหนดนึกเอา ไฟธาตุในร่างกายเป็นอารมณ์ แต่เมื่อเห็นบรรดา ยาจกเข็นใจซึ่งนอนขดเรียงรายกันอยู่ที่สถานีรถไฟ ท่านก็เลิกเจริญเตโชกสิณ เพราะเมื่อเปรียบเทียบกับคนเหล่านี้แล้ว ท่านก็โชคดีกว่าพวกเขาหลายเท่า โชคดีที่ได้เกิดมาบนแผ่นดินไทยอันอุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว คนไทยไม่เคยขาดแคลนเรื่องปัจจัยสี่ แต่ดูคนเหล่านี้แล้วท่านก็รู้สึกสะเทือนใจจนต้องกำหนด สงสารหนอ พวกเขานอนกลางดินกินกลางทรายไร้ที่อยู่อาศัย เสื้อผ้าหรือก็มีพอปกปิดร่างกายไม่ให้ดูแลอุจาดตา แต่ป้องกันความหนาวเหน็บไม่ได้ ช่างน่าเวทนายิ่งนัก เสียงพระมัคคุเทศก์เตือนด้วยความเป็นห่วงว่า ญาติโยมเดินระวังระวังหน่อยนะ อย่าไปเหยียบหัวแขกเขาล่ะ บ้านเราไม่มีให้เห็นนะแบบนี้ นอกจากคนซึ่งนอนเกะกะขวางทางเดินแล้วก็ยังมีวัวตัว ใหญ่น้อยนอนปะปนอยู่กับคน ท่านพระครูเหลือบไปเห็นชายชรานอนหงายดวงตาเลื่อนลอยผิดไปจากคนอื่น ซึ่งนอนตะแคงขดตัว เพราะความหนาว ที่หน้าผากของชายชรามีเลือดข้นๆไหลเป็นทาง ลงมาถึงปลายคาง ท่านอยากทราบสาเหตุที่เขาต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนั้น จึงใช้เห็นหนอช่วยตรวจสอบ เห็นหนอรายงานว่า เมื่อตอนตีสี่ขณะที่เขากำลังนอนขดตัวหลับอยู่นั้น ได้มีลูกโคตัวหนึ่งตื่นขึ้นมาไม่เห็นแม่โคจึงเดินตามหาและได้เหยียบถูกหน้าผากเขาเป็นแผลลึก แม้จะรู้สึกเจ็บและทรมานเขาก็ไม่โกรธลูกโคตัวนั้น เพราะในความนึกคิดของคนอินเดีย ซึ่งส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดูจะถือว่าโคก็คือพระเจ้า ซึ่งเขาเรียกว่าภัควัน เขากำลังนอนคิดถึงภัควันและกำลังจะตามไปอยู่ด้วย อนิจจา เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาเชื่อและปฏิบัติมาจนตลอดชีวิตนั้น ไม่ได้มีความจริงรองรับ เขากำลังจะตายไปในอีกสามชั่วโมงข้างหน้า และไม่ได้ไปอยู่กับภัควันเหมือนที่คิด เพราะผู้ที่มีความเห็นผิดไม่อาจไปเกิดในสุคติภูมิได้ ดังปรากฏหลักฐาน ในวัจฉโคตสูตร ที่วัจฉโคตปริพาชก ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ผู้ที่นับถือลัทธิเดียรถีนั้น สามารถเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้หรือไม่ พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า เท่าที่ทรงระลึกได้ก็ยังไม่ทรงพบเห็น หรือทราบว่าคนเหล่านั้นจะเข้าถึงสวรรค์ได้ น่าสงสารคนอินเดียที่เกิดในแดนพุทธภูมิ แต่กลับไม่ได้นำของดีที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิต ท่านพระครูอยากช่วยชายชรา หากก็รู้ว่าไม่สามารถจะช่วยเขาได้ ชายชราผู้นี้เป็นมิจฉาทิฏฐิมาทั้งชีวิต ท่านไม่อาจจะเปลี่ยนเขาได้ให้เป็นสัมมาทิฏฐิเลย และหากท่านจะให้เงินเขาสักร้อยรูปี ก็จะถูกคนที่แข็งแรงกว่ามาแย่งเอาไป โดยว่าเขาไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะป้องกันเงินนั้นไว้เป็นของตนเองได้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วท่านจึงต้องวางอุเบกขาและคิดในใจว่า กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม อย่างนี้แหละหนอ เมื่อลงจากรถและตรวจตราสิ่งของสัมภาระกันครบถ้วนแล้ว ผู้นำทัวร์จึงว่าจ้างกุลีให้ขนสัมภาระไปยังรถบัส ซึ่งจอดรออยู่ รถคันนี้มาจากพาราณสี เพราะพุทธคยาเป็นเมืองเล็ก ยังไม่มีนักธุรกิจมาลงทุนด้านนี้ พระเจริญซื้อไม้สีฟันแจกคณะผู้แสวงบุญคนละอัน เป็นไม้เล็กขนาดเท่านิ้วก้อย ยาวประมาณหนึ่งคืบ ขึ้นนั่งในรถบัสเรียบร้อยกันแล้วท่านจึงอธิบายว่า ที่อาตมาแจกให้ก็คือแปรงสีฟันแขกทำจากไม้สะเดา ก็คือเอากิ่งสะเดามาตัดเป็นท่อนๆแล้วก็นำมาขายอันละยี่สิบเปซ่าคือยี่สิบสตังค์ ไม้สีฟันนี้มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกว่า เวลาเช้าพระอานนท์จะจัดเตรียมไม้สีฟันไว้ถวายพระพุทธเจ้า วิธีสีฟันก็คือให้เคี้ยวปลายด้านหนึ่งด้านใดให้แหลก เคี้ยวไปเคี้ยวมาฟันก็จะสะอาดไปเอง ลองทำดู ท่านพระครูทำดังที่พระมคเทศแนะนำ เมื่อเคี้ยวไม้สะเดาก็ได้สัมผัสกับรสขมที่ท่านเคยชิน เพราะดื่มน้ำชาทำจากลูกต้นใต้ใบเป็นประจำ รสขมจากสะเดายังน้อยกว่าความขมของลูกใต้ใบเป็นไหนๆขมจังเลยค่ะ ทำไมพระพุทธเจ้าท่านทนได้ โยมอายุน้อยที่สุดโอดครวญ พระมคเทศจึงอธิบายว่า เพราะพระองค์ไม่ทรงติดในรสเหมือนปุถุชนคนทั่วไป ญาติโยมอย่าลืมนะว่าการที่เราจะได้พบสิ่งดีงามในชีวิตเนี่ย เราจะต้องแลกด้วยความยากลำบาก พูดง่ายๆก็คือต้องเอาความทุกข์เข้าแลก ถ้าพระองค์ทรงติดอยู่ในความสุข ก็จะไม่สามารถตรัสรู้เป็นศาสดาเอกของโลกได้ ที่ทรงสร้างประโยชน์ยิ่งใหญ่ให้กับโลกเพราะทรงทนต่อความยากลำบากได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าใครทนความขมของไม้สะเดาได้เท่ากับได้สร้างขันติบารมี เรามาแสวงบุญครั้งนี้ก็เพื่อมาสร้างบารมี ท่านพระครูรู้สึกว่าพระมัคคุเทศก์อ้างเหตุผลไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลเท่าใดนัก หากก็พอฟังได้ คำอธิบายของพระเจริญทำให้พระและคฤหัสถ์ตั้งหน้าตั้งตาสีฟัน ด้วยการเคี้ยวไม้สะเดาจนน้ำลายเต็มปาก พูดไม่ได้ มีแต่พระมัคคุเทศก์เท่านั้น ที่ไม่ได้เคี้ยวไม้สีฟันเพราะท่านต้องทำหน้าที่บรรยาย และท่านก็บรรยายมาตลอดทาง กระทั่งรถบัสแล่นมาจอดที่หน้าประตูทางด้าน ทิศใต้ของวัดไทยพุทธคยา ซึ่งใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง โบสถ์ทรงไทยที่ตั้งตระหง่านอยู่ทางซ้ายมือของประตู ทำให้คณะผู้แสวงบุญจิตใจชุ่มชื่นขึ้น ต่างพากันยกมือไหว้หากก็มิอาจเปล่งเสียงสาธุออกมาเพราะน้ำลายเต็มปาก แขกตัวผอมๆอายุราวยี่สิบ เดินเกมวิ่งมาเปิดประตูเหล็กซึ่งกว่าจะเปิดได้ก็ต้องใช้เวลาหลายนาที เพราะต้องไขกุญแจทีละลูก ประตูถูกคล้องด้วยโซ่ขนาดใหญ่ และใส่กุญแจลูกใหญ่ไว้ถึงสามลูก เมื่อประตูเปิดโชเฟอร์จึงนำรถบัสเข้ามาจอดตรงหน้ามุขของอาคารชั้นเดียว ที่สร้างด้วยคอนกรีต พระเจริญบอกให้ทุกคนลงจากรถเพื่อเตรียมตัวเข้าที่พัก สิ่งแรก ที่ทั้งพระและคฤหัสถ์ ทำเมื่อลงจากรถก็คือเดินไปบ้วนน้ำลายลงพื้นดิน บ้วนแล้วรู้สึกว่าปากและฟันสะอาดขึ้น พระมหาฉลอง รองเจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาออกมาต้อนรับคณะผู้แสวงบุญ และพาไปกราบท่านเจ้าคุณบุญเลิศซึ่งเป็นเจ้าอาวาส ทักทายปราศัยกันพอหอมปากหอมคอแล้ว ท่านเจ้าคุณก็บอกให้ทุกคนไปเข้าที่พัก แขกชายหญิงสี่ห้าคนมาช่วยกันขนกระเป๋าเดินทาง ไปส่งตามห้อง แม่ครัวให้เด็กหนุ่มสามคนที่มากับรถ ช่วยขนอาหารแห้งที่นำมาจากเมืองไทย ไปไว้ในห้องโถง ซึ่งใช้เป็นที่รับประทานอาหาร จากนั้นจึงเข้าครัวไปทำอาหารเลี้ยงคณะผู้แสวงบุญ โดยมีผู้นำทัวร์และแม่ชีสองคนช่วยทำส่วนคนขับรถทำอาหารเองโดยใช้เตาน้ำมันก๊าซ ที่นำติดตัวมา ระหว่างที่รอแม่ครัวทำอาหาร คณะผู้แสวงบุญ ซึ่งได้ห้องพักกันครบทุกคนแล้ว ก็พากันอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า คนที่ทนหนาวไม่ได้ก็ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำ มาเช็ดหน้าเช็ดตา เนื้อตัวให้สะอาดสะอ้านขึ้น ส่วนคนที่เหนื่อยมากๆก็ถือโอกาสงีบเอาแรงไว้ก่อน ท่านพระครูได้พักห้องเดียวกับหลวงพ่อวัดดอนเมือง ท่านให้หลวงพ่อวัดดอนเมืองสรงน้ำก่อน แต่ภิกษุวัยหกสิบเศษขออนุญาตงีบเอาแรงสักยี่สิบนาที ท่านจึงต้องสงก่อน สิบห้านาทีผ่านไป ท่านก็นุ่งห่มอย่างเรียบร้อย จึงเปิดประตูออกไปเดินสำรวจวัด เห็นพระมหาฉลอง ยืนคุยกับพระมัคคุเทศก์อยู่กลางสนามหญ้า จึงเดินไปร่วมวงด้วย หลวงพ่อนิมนต์ทางนี้ครับ พระเจริญนิมนต์เมื่อเห็นท่านเดินตรงมา โยมแสงอาบน้ำเสร็จเห็นท่านพระครูเดินตรงไปยังสนามหญ้า จึงเดินตามหลังท่านไป กำลังคุยอะไรกันอยู่ ผมมาขัดจังหวะหรือเปล่า ท่านพระครูถามด้วยเกรงจะเสียมารยาท กำลังวิจารณ์เจ้าทุกโขกันอยู่ครับ อยากรู้ว่ามันทำกรรมอะไรไว้ถึงได้เป็นอย่างนี้ พระมหาฉลองพูดพลางชี้ไปที่หนุ่มแขกซึ่งนั่งตัดหญ้าอยู่ใกล้ๆ ห่างออกไปอีกประมาณห้าเมตร แขกอีกคนหนึ่งก็กำลังตัดหญ้าอยู่เช่นกัน ท่านพระครูมองตามก็เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นในประเทศไทย หนุ่มแขกที่กำลังนั่งตัดหญ้าอยู่นั้น ข้างหน้าของเขามีก้อนอิฐสองก้อนวางซ้อนกันอยู่ ขณะตัดหญ้า เขาพาดลูกอัณฑะซึ่งมีขนาดใหญ่ผิดปกติไว้บนก้อนอิฐ เมื่อตัดหญ้าที่อยู่ตรงหน้าเสร็จก็จะขยับก้อนอิฐไปข้างหน้า แล้วขยับตัวตามดูทุลักทุเล ท่านพระครูรู้สึกสงสารจนต้องกำหนดสงสารหนอ ในใจ แล้วคนโน้นเป็นอย่างนี้เหมือนกันหรือเปล่า ท่านหมายถึงแขกอีกคนที่กำลังตัดหญ้าอยู่ ไม่เป็นครับ เจ้าหมอนั่นชื่อไกโรเป็นพ่อของเจ้าทุกโข รองเจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างแขกทั้งสอง ชื่อไม่เป็นมงคลทั้งพ่อทั้งลูกเลย ทำไมท่านไม่ตั้งชื่อให้เขาใหม่ล่ะครับโยมแสงถาม อาตมาก็อยากจะตั้งเหมือนกันแต่เจ้าตัวไม่ยอม เขาว่าพระเป็นเจ้าท่านให้มาอย่างนี้ จะเปลี่ยนไม่ได้ พระเจริญพูดขึ้นว่า สำหรับผมผมไม่ติดใจเรื่องชื่อแต่มันติดใจสงสัยว่าทำไมเนี่ยเจ้าทุกโขมันถึงหำใหญ่โตขนาดนั้น เฮ้ย ทุกโข ของเอ็งมันหนักมากนักหรือถึงต้องใช้ก้อนอิฐมารองไว้ ท่านถามหนุ่มแขกด้วยภาษาไทย หนุ่มแขกก็ตอบว่า พันเตไม่เป็นอย่างผมบ้างก็แล้วไป แต่ถ้าวันหนึ่งเกิดเป็นอย่างนี้ขึ้นมาบ้าง ก็จะรู้ว่ามันหนักแค่ไหน หนุ่มแขกนามว่าทุกโขตอบด้วยภาษาไทย เขาติดสอยห้อยตามบิดามารับจ้างทำงานในวัดนี้ตั้งแต่อายุแปดขวบ จึงพูดภาษาไทยได้ดีพอที่จะสื่อสารกับคนไทยได้ อ้อพูดไทยได้ด้วย แล้วพ่อเขาพูดไทยได้หรือเปล่าล่ะ โยมเสงถามพระมหาฉลอง ได้นิดหน่อย เจ้าไกโรมาทำงานที่นี่ตอนโตแล้ว แต่เจ้าทุกโขมาตั้งแต่เด็กๆเด็กเขาจำเก่งและเรียนรู้ได้เร็วกว่าผู้ใหญ่ อาตมาเห็นเจ้าทุกโขมาสิบปีแล้ว ตอนนี้เอ็งก็อายุสิบแปดแล้วสินะทุกโข เพราะข้าเห็นเอ็งมาตั้งแต่เอ็งแปดขวบ ครับพันเต หนุ่มแขกวัยสิบแปดตอบ อายุสิบแปดเองหรือผมนึกว่าสัก ยี่สิบห้ายี่สิบหก โยมเสงไม่อยากจะเชื่อเพราะหลานชายคนโตของเขาก็อายุสิบแปดแต่ดูเด็กกว่านายทุกโขหลายปี พระมหาฉลองจึงพูดจากประสบการณ์ที่อยู่ประเทศนี้มาสิบปีกว่าว่า คนแขกโตเร็วแก่เร็วกว่าคนไทยเพราะเขามีชีวิตอยู่ด้วยความทรหดอดทน ต้องต่อสู้กับความร้อนหนาวของดินฟ้าอากาศ หน้าหนาวก็หนาวจัดจนคนตาย หน้าร้อนก็ร้อนจัดจนควายตาย ส่วนคนก็กลายเป็นบ้า แต่ก็บ้าไม่นาน พอหมดหน้าร้อนก็หายบ้า หน้าร้อนนี่มันร้อนจริงๆนะโยม ที่เราพูดกันว่าร้อนเป็นบ้าน่ะ อาตมาเพิ่งจะได้ประจักษ์ในเมืองแขกนี่แหละ ที่นี่ร้อนจนควายตายเลยเหรอครับ ท่านพระครูถามขึ้น ครับหลวงพ่อ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับเพราะเรื่องอย่างนี้ไม่มีในบ้านเรา ควายเมืองนี้น่าสงสารมาก พอถึงหน้าร้อนก็ล้มตายกันปีละหลายร้อยตัว หน้าตามันก็ไม่สวยเหมือนควายบ้านเรา เขาของมันจะหงิกหงิกงองอไม่ยาวโง้งงามเหมือนเขาควายบ้านเรา ส่วนควายทางเหนือเราเรียกว่าควายหิมะ รูปร่างจะดูดีกว่าควายทางเมืองร้อน ขนของมันจะยาวและเส้นละเอียด มันจะหวงขนของมันมาก ที่เราพูดกันว่าจามรีหวงขน จามรีก็คือควายหิมะนี่แหละครับ พระมหาฉลองอธิบาย โยมเสงจึงพูดขึ้นว่า อย่างนั้นเหรอครับ เป็นความรู้ใหม่สำหรับผมก็คือว่าผมเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่า จามรีก็คือควายหิมะ คิดว่าจามรีเป็นสัตว์ที่สวยงาม มีขนสวยเหมือนขนนกยูงอะไรทำนองนี้ สงสัยโยมคงคิดว่าเป็นกินรีกระมัง กินรีที่เป็นสัตว์หิมพานต์ครึ่งคนครึ่งนก ท่านพระครูลงความเห็น สัตว์หิมพานต์มีจริงเหรอครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เขาจินตนาการขึ้นมาซะอีก โยมเสงพูดด้วยความประหลาดใจ ตอนอาตมาเป็นเด็กก็ไม่เชื่อ ยังพูดกับโยมยายบ่อยๆว่าเรื่องพระเวสสันดรโกหก โยมยายเล่าว่า หลวงพ่อช้างท่านไปส่งแขกที่ป่าหิมพานต์ ท่านเห็นสัตว์หิมพานต์หลายชนิดรวมทั้งตัวกินนรและกินนรีด้วย ตอนนั้นอาตมาไม่เชื่อหลังจากมาบวชและได้ศึกษาพระไตรปิฎกซึ่งเป็นคัมภีร์สำคัญทางพระพุทธศาสนา บวกกับการปฏิบัติกรรมฐาน อาตมาถึงได้เชื่อ บัดนี้อาตมาเชื่ออย่างไม่ลังเลสงสัยอีกต่อไป กินนรกินนรีมีแน่นอน ในพุทธประวัติตอนพระพุทธเจ้าเสด็จนครกบิลพัสดุ์ครั้งแรก ในพรรษาที่สองแห่งการตรัสรู้ ในวันที่สามได้เสด็จไปโปรดพระนางพิมพาเทวี ทรงแสดง จันทกินนรชาดกโดยพิสดารโปรดนางพิมพาเทวีให้สางโศก จันทกินนรชาดกเป็นเรื่องของพระองค์ครั้งเสวยพระชาติเป็นกินนรและพระนางพิมพาเทวีเป็นกินนรี อาตมาจึงเชื่อว่าสัตว์หิมพานต์มีจริง ท่านไม่บอกว่าได้ใช้เห็นหนอช่วยพิสูจน์อีกทางหนึ่งด้วย โยมเสงพูดอย่างปิติว่า ผมโชคดีมากที่ได้มาแสวงบุญในครั้งนี้ คิดว่าถ้ายังพอมีเรี่ยวแรง จะมาอินเดียทุกปีจนกว่าสังขารจะไม่อำนวย ท่านโชคดีมากนะครับที่ได้มาอยู่ในแดนพุทธภูมิ ประโยคหลังเขาพูดกับพระมหาฉลอง อาตมาก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าตัวเองโชคดีหรือโชคร้าย ที่ได้มาอยู่ที่นี่ จะว่าไปแล้วเนี่ยนะก็คือทั้งโชคดีและโชคร้ายรักคนกัน รองเจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาพูดแบบแบ่งรับแบ่งสู้ หลวงพ่อครับ เจ้าทุกโขมันมีกรรมอะไรครับถึงได้มีหำใหญ่โตอย่างนี้ พระเจริญถามพระครูเจริญ หลังจากที่เป็นฝ่ายฟังมานาน เลยถูกพระมหาฉลองย้าว่า อ้าวยังไม่จบเรื่องเจ้าทุกโขอีกหรือ หลวงพ่อว่าเจ้านี่มีกรรมอะไรครับ ท่านขอคำตอบจากสมภารวัดป่ามะม่วง ท่านคิดว่าเขามีกรรมอะไรล่ะ เท่าที่ผมทราบเขาถูกยุงกัดตรงนั้นครับคือเมืองแขกมันแปลกหลายเรื่อง เรื่องหนึ่งที่แปลกก็คือมันมียุงอยู่สองชนิด ชนิดหนึ่งที่กัดเท้าแล้วจะเป็นโรคเท้าช้าง ยุงชนิดนี้มีอยู่ที่รัฐอัสสัม คนที่รัฐอัสสัมจึงเป็นโรคเท้าช้างกันมากเพราะถูกยุงชนิดนี้กัด ส่วนที่เมืองคยาซึ่งขึ้นอยู่กับรัฐพิหารก็มียุงอีกชนิดหนึ่ง หากกัดที่ลูกอัณฑะจะทำให้เป็นโรคหำช้าง เจ้าทุกโขมันริดื่มเหล้าตั้งแต่อายุสิบสอง สิบสาม ผมห้ามมันก็ไม่ฟัง พอเมามันก็กลับบ้านไม่ได้ก็เลยนอนตามระเบียงโบสถ์บ้าง ตามซอกประตูหน้าต่างบ้างก็เลยถูกยุงกัด ยุงเมืองแขกร้ายมากครับหลวงพ่อ ขนาดผมนอนในห้องมีมุ้งลวดก็ยังต้องกางมุ้ง เจ้าทุกโขเล่นนอนนอกห้องไม่มีมุ้งลวดแล้วก็ไม่ได้กางมุ้ง ก็สบายยงสิครับ ผมคิดว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้เจ้าทุกโขต้องเป็นโรคหำช้าง พระมหาฉลองเล่าถึงสาเหตุแห่งโรคของนายทุกโขที่ท่านเรียกว่า โรคหำช้าง ที่ท่านเล่ามาผมคิดว่าเป็นกรรมปัจจุบันของเขา สำหรับผมผมขอสันนิษฐานว่า ในอดีตชาติเนี่ยเขาจะต้องทำกรรมไว้ และต้องการ และการที่ต้องมาเป็นเช่นนี้เพราะเศษกรรม หลักฐานที่ผมจะนำมาอ้างคือในลักษณะสังยุต นิทานวรรคสังยุตตนิกาย พระไตรปิฎกเล่มที่สิบหกข้อสองร้อยแปดสิบเก้าแสดงไว้ว่าการไปเกิดเป็นเปรตชนิดต่างๆเพราะเศษกรรม คือเมื่อเป็นมนุษย์ทำบาปหยาบช้าไว้ ครั้นตายไปก็ไปเกิดในนรก ครั้นพ้นจากนรกแล้วยังไม่สิ้นบาปกรรมที่ทำมา ต้องไปเกิดเป็นเปรตเสวยทุกข์ต่อไปอีก ตัวอย่างเช่น เปรตตนหนึ่งมีอวัยวะลับโตเท่าหม้อน้ำขนาดใหญ่ ต้องเดินแบกขึ้นคอไปหรือต้องนั่งทับเพราะเศษกรรมที่ครั้งเป็นมนุษย์ ได้ฉ้อโกงชาวบ้านชาวเมือง เคยเป็นอำมาตย์ผู้วินิจฉัยความรับสินบนในที่ลับ แล้วสั่งให้วินิจฉัยความบิดเบือนความจริง ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองต้องเป็นทุกข์เดือดร้อน เศษกรรมที่รับสินบนในที่ลับจึงส่งผลให้อวัยวะลับปรากฏใหญ่โตต้องเป็นภาระในการแบกไปเท่ากับการแบกความทุกข์ทรมาน เหมือนที่ทำให้คนอื่นทุกข์ ท่านพระครูอธิบายตามคัมภีร์พระไตรปิฎก โอ้โห หลวงพ่อเก่งจัง จำเล่มจำข้อ ในพระไตรปิฎกได้ด้วย ทำให้ผมนึกถึงเจ้าคุณโชดก ซึ่งท่านได้รับสมญาว่าตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ ท่านจำเล่มข้อและหน้าได้อย่างแม่นยำมาก แต่เมื่อกี้หลวงพ่อไม่ได้บอกหน้า หลวงพ่อคงจำไม่ได้ใช่ไหมครับภิกษุอ่อนวัยกว่าหมายลองภูมิท่านพระครู ถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ในหน้าหกร้อยสามสิบหกถึงหกร้อยหกสิบเอ็ดครับ ผมเคยเป็นศิษย์ท่านเจ้าคุณโชดกเมื่อปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ คราวนี้ท่านต้องวานเห็นหนอช่วยตอบ โอ้โหตอนนั้นผมยังไม่เกิดเลย รองเจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาจำเป็นต้องโอ้โหเป็นครั้งที่สอง ท่านพระครูมองหน้านายทุกโขแล้วส่งสายตาไปมองนายไกรูก็รู้ว่า สองพ่อลูกอายุไม่ยืน อีกสิบปีคนเป็นพ่อจะตายด้วยโรคชรา จริงอยู่แม้อายุไม่มาก แต่ชราก็มาปรากฏเพราะตรากตรำกับชีวิตมากเกินไป คนพ่อตายได้สามเดือนลูกชายก็จะตายตามด้วยโรคพิษสุราเรื้อรัง ท่านเห็นกรรมของสองพ่อลูกอย่างแจ่มแจ้ง นางสาวสายใยรักซึ่งอายุน้อยที่สุดในคณะผู้แสวงบุญ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเป็นคนแรก จึงเดินไปยังห้องโถงเพื่อรับประทานอาหาร ผู้นำทัวร์จึงวานให้ไปนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปที่กำลังยืนคุยกับพระมหาฉลองอยู่กลางสนามมาฉันเช้า เมื่อหล่อนเดินเข้าไปใกล้ก็ถูกโยมเสงโบกมือห้าม อย่าเข้ามาหนูอย่าเข้ามา หญิงสาวไม่เข้าใจจึงหยุดชะงักอยู่ตรงนั้น โยมเสงมีความปรารถนาดีไม่อยากให้หล่อนมาเห็นของดี ที่ไม่ดีของนายทุกโขนั่นต่างหาก
යෝ වද තං පාවරෝ මනුජේසු සක්්‍ය මුනි භගවා කාත කිච්චෝ පාරගතෝ බල විරිය සමංගී තං සුග තං සරණත්ත මුපේමි.